สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ V s o u Brother นะครับ วันนี้นะครับ เจอผมเช่นเคยครับ ผมนำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกท่านแน่นอนครับผม วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับ Best Value Ear Monitor นะครับผมที่เด็ดจัดในแต่ละย่านราคานะครับ แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ หรือให้ท่านใดนะครับรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็มาลองฟังกันได้นะครับผม เป็น สาม ตัวนะครับผมที่ผมชื่นชอบมากในแต่ละย่านราคา ที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็ไม่อายที่จะแนะนำทุกๆท่านครับผม โอเคนะครับผมจะตื่นเต้นกันใช่ไหมครับผมว่าผมจะแนะนำตัวไหนใช่ไหมฮะเริ่มจากย่านราคาแรกนะครับ เป็นตัว budget นะครับผมในราคาที่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ที่ผมอยากแนะนำมากๆเลยครับผมต้องตัวนี้เท่านั้นเลยครับผม นี่เลยอันนี้ครับ นี่ครับผม ตัวนี้ครับ ADV นะครับผม Advanced นะครับโมเดล สาม เอ็ม นะครับผม ราคานะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้นะฮะเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับทำไมผมถึงว่าคุ้มราคาใช่ไหมครับ เป็นหูฟัง In-ear monitor นะครับผมที่ไว้ฟังเพลงก็ได้ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้ ที่สำคัญนะครับ ถอดสายได้ด้วยขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับผม ซึ่งตัวหูฟังตัวนี้มันมาพร้อมกับไมค์มาให้เลยครับ นี่ครับผม มันมาพร้อมกับตัวไมค์มาให้ เห็นไหมฮะ มันจะมีไมค์อยู่เนี่ยครับ มีไมค์มาให้เลย นะครับผม ซึ่งสามารถที่จะต่อกับ มือถือก็ได้นะครับผม หรือไปต่อกับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำงานในการมอนิเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม หรือถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากได้ไมค์ถอดเปลี่ยนได้เลยครับผม ถอดเปลี่ยนเลยฮะ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ถอดง่ายมาก นี่ครับ ก็ถอดเปลี่ยนเป็นสายที่ไม่มีไมค์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ย ก็เราก็จะได้สเปคที่ค่อนข้างโหดเลยครับผมทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ เพราะว่าผมได้ลองแล้วนะครับ กับตัวตัว Advanced เนี่ยโมเดล สาม เอ็ม กับ Shure เอส อี สองหนึ่งห้า ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆ ใช่ไหมฮะ กับพันกว่าบาทเนี่ย ผมบอกเลยว่าสูสีกัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ลองมาฟังเองดูเทียบ test เอ บี ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บี ดี แน่นอนครับผม ตัวแล้วก็ตัว body ของเขานะครับ สวมใส่ง่ายด้วยครับ นี่ครับ ไม่หลุดเลย เห็นไหมฮะ สวยงามด้วยนะครับ ตัวสเปคของเขานะครับ มีหนึ่ง driver นะครับผม ซึ่งตอบโจทย์มากกับมือกลองนะครับ มือเบสนะครับผม นักร้องนำที่ชอบเสียงอิ่มๆนะครับผม หรือกีตาร์ที่ชอบเสียงแน่นๆนะครับผม ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ทำงานได้ดีแน่นอนครับผม แล้วก็ฟังเพลงนะครับ ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก เมทัลก็ได้นะครับ อี ดี เอ็ม ก็ยังได้เลยนะครับผม ถามถ้าเกิดมีคนถามว่า ผมมั่นใจว่าต้องมีคนถามสอบถามแน่นอนครับว่า ตัวนี้เอาไปเล่นเกมได้ไหม ผมต้องตอบอย่างนี้ครับว่าหูฟัง Inear-monitors ที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ย เป็นแบบ professional เนี่ย ผมไม่ค่อยจะแนะนำให้เล่นเกมสักเท่าไหร่ครับผมถามว่าเล่นได้ไหม ก็พอเล่นได้ครับผม แต่ว่ามันไม่ทำมาเพื่อเล่นเกม ฉะนั้นก็ถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมแล้วมิติไม่ได้เนี่ย ก็ผมก็แนะนำว่าแนะนำตัว Advanced ตัว Dismo สาม ดี จะดีกว่าครับผม ตัวนั้นสเปคสำหรับเล่นเกมมาดูหนังโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำนะฮะว่าประทับใจมากๆ ตัวถัดไปครับ เป็นตัวที่ผมภูมิใจเสนอมากๆครับ ตัวนี้ครับผม นี่เลยเดี๋ยวผมถือให้ดูนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวตัวที่ผมภูมิใจมากๆครับ ตัวนี้เลยฮะ AAW นะครับ เอ สาม เอช Plus นะครับผม ตัวนี้นะฮะ หูฟัง In-Ear นะครับ ที่โคตรเด็ดและรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ ในราคาไม่เกินหมื่นแบบ Universal นะครับ ในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็น Custom ใช่ไหมครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยทำถูกลงมาด้วยนะครับ สเปคดีขึ้นทำถูกลง วัสดุดีเลยครับผม ตัวนี้ สเปคนะครับ เป็น สาม driver เป็นแบบไฮบริดนะครับผม ก็คือเป็น สอง บี เอ หนึ่ง Dynamic นะครับผม ตอบสนองทุกย่านเสียงเลยครับผม เพราะว่า บี เอ สอง ตัว ตัวหนึ่งทำที่ย่านเสียงสูง ตัวหนึ่ง mid ตัวอีกตัวหนึ่งเป็น Dynamic ทำที่ย่านเสียงต่ำนะครับ ซึ่งทำให้เราทำงานได้ดีมากๆครับ ทำงานได้ดีขนาดไหนก็คือ สามารถใช้ได้ทั้งวงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมือกลองมือเบสคีย์บอร์ดนะครับ กีตาร์นักร้องนำ แต่ไม่ได้แปลว่านักร้องนำสำเนียงอย่างนี้ กีตาร์อย่างนี้เราจะเล่นได้หมดครับ มันก็มีข้อแตกต่าง มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับผม มือมือกลองมือเบสเนี่ย ถ้าเกิดสายที่ชอบความแบบ Impact แรงๆเลยนะ แรงๆหนักๆเลยเนี่ย อาจจะไม่ค่อยแนะนำมากนัก แต่ถ้าเกิดว่าชอบใส่รายละเอียดใช่ไหมครับ มีความแน่นอยู่ คือมีได้เสียง Impact ที่ดีนะครับ ตีแล้วไม่เป็นเสียงกระดาษนะฮะ มันดีแน่นอนนะฮะ ตีไม่เป็นเสียงกระดาษ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ Impact แบบตุ้มตุ้มขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าผมพูดได้เลยว่ามือกลองเนี่ยฟังแล้วชัดแน่นอนครับ ได้ยินเสียงครบทุกเม็ดแน่นอนนะครับ กระเดื่องสอง สองตัวเนี่ย คุณตีไปเนี่ย คุณได้ยินหมดเลย มันจะออกมาเป็นเม็ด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 ออกมาเลยนะครับผม ส่วนมือเบสนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเอาไปแกะเพลงนะครับผม คุณเอาไปเอาไปมอนิเตอร์ใช่ไหมครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณจะได้ยินเสียง line เบสเนี่ยได้ครบถ้วนแน่นอน จะไม่มีเสียงหึ่งๆให้คุณรำคาญนะครับ คุณได้ยินเสียงเบสเนี่ยครบครบหมดเลยนะฮะคุณได้ยินครบหมดเลยนะครับผม ส่วนกีตาร์นะฮะตัวนี้ผมเลยว่าจัดเต็มมากนะครับ ตัวนี้รายละเอียดออกมาครบถ้วนเลยนะครับ ได้ทุก คือคุณจะเล่นแนวไหนเนี่ย คุณเอาตัวนี้ไปมอนิเตอร์ได้แน่นอนนะครับ ส่วนนักร้องนะครับ ถ้าคนไหนนะครับ ที่ไม่ได้ชอบความ dark เกินไปนะ ไม่ได้ชอบเสียงอิ่มแน่นอึดอัดมากเกินไป ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ได้แบบสว่างจ้าเกินไปนะ ไม่ได้แบบ bright ขนาดนั้นนะครับผม ก็คือออกมากลางๆ ไม่ได้แบบโอ้โห จัดจนแบบฟังแล้วแบบรู้สึกว่ามันล้าหูนะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ทำงานฟังเพลงได้นานๆได้ครับผม อ่ะเป็นไงครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่โคตรโคตรเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มราคามากๆเลยครับผม ในราคาแบบ Universal นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ไม่เกินหมื่นคุณได้ละหูฟังดีๆหนึ่งตัว แล้วคุณอยากได้ custom หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดมากๆเลย เพราะว่าเป็น custom ตัวเริ่มต้นที่สเปคค่อนข้างแรงเลยครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นแบรนด์จีนด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นแบรนด์จีนเนี่ย คุณก็สามารถซื้อได้ครับ ในราคาต่ำหมื่นเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไง ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะฮะผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับ มั่นใจในคุณภาพได้แน่นอน เพราะว่าตัวนี้ทำมาเพื่อนักดนตรีมืออาชีพ แล้วก็คนฟังเพลงทั่วไปได้แน่นอนครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ฮะ Acoustune นะครับผม รุ่น เอช เอส หนึ่งหกเก้าเจ็ด ที ไอ นะครับผม เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ในหูฟัง In-ear นะครับ ที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้มีดียังไงผมจะมาเล่าให้ฟัง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมประทับใจมากๆ และเป็นตัวที่ผมใช้เองด้วยนะครับผม ฟังเพลงทุกวันเลย ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีเพียงหนึ่ง driver ครับ เป็นแบบ dynamic ด้วย เทคโนโลยีไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ตัว Acoustune เนี่ย เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาเน้นที่ chamber ครับ เน้นที่ท่อเสียงนะครับผม นี่เขาใช้เป็นไทเทเนียมครับ นะฮะ แล้วก็ตัว body ของเขาเนี่ยเป็น stainless steel นะครับผม ผมบอกเลยประทับใจสุดๆ แล้วขั้วเนี่ยครับ เป็นขั้วแบบเพนตากอนเลยนะฮะ ซึ่งมันจะไม่ใช่ขั้ว เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ มันจะเป็นขั้วแบบใหม่ นี่ครับ มันเป็นขั้วแบบใหม่นะฮะ อ่า มันจะไม่เหมือนใครนะครับ ใส่ง่ายด้วยครับ ใส่ง่ายมากๆ แล้วก็สวมใส่ไม่เจ็บหูเลยครับ ดีไซน์มาดี น้ำหนักกำลังดีเลยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ไม่หนัก ไม่ถ่วงหู ไม่เจ็บแน่นอนใส่นานๆได้ นะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลย สาย high-end นะครับผมในราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แล้วอยากได้ Universal นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ ฟังเพลงอะไรก็เพราะ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าอวยอีก หลายๆท่านบอก เฮ้ย อวยเหรอวะ มาลองฟังเองครับ หนึ่ง driver นะครับผม เสียงดี คุณมาลองฟังดู แล้วคุณจะรู้ครับว่า เฮ้ย รายละเอียดที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ย คุณมาฟังตัวนี้ ออกมาหมดเลยครับ ในราคาไม่เกิน ห้าหมื่น ครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดในความคุ้มราคาเนี่ย ไม่เกิน ห้าหมื่น เนี่ย ผมให้ตัวนี้เลยครับ ผมให้ตัวนี้เลย ตัวนี้นี่แบบเป็นอะไรที่สุดแล้ว ผมประทับใจมากๆ แล้วเพลงที่ผมฟังประจำนะฮะ ผมฟังคริสฮาร์ท เป็นนักร้องผิวสีครับ แต่ร้องเป็นเพลงญี่ปุ่น เสียงมาฟังแล้วแบบ โอ้โห เสียงแม่งโคตรหล่อครับผม เสียงดีมาก ฟังแล้วดูโรแมนติกมากขึ้นนะครับ ละเอียด detail ในเสียงดนตรีบรรยากาศของเพลงนะครับ โชว์มาหมด ทำให้ผมฟังแล้วผมรู้สึกประทับใจกับตัวเพลงมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหูฟังตัวอื่นไม่ดีนะครับ แต่ว่าเป็นความชอบส่วนตัวครับ ที่ผมมาจัดอันดับเนี่ย เพราะว่าเป็นความชอบผมส่วนตัวเลยนะครับผม ว่าเนี่ยตัวนี้ผมฟังผมประทับใจจริงๆนะฮะ เลยแนะนำจริงๆ ก็คือ จบไปกันแล้วนะครับผม ที่ผมจัดอันดับนะครับผม ก็เป็น สาม หูฟังนะครับ ที่ ดีในแต่ละย่านราคานะครับ หนึ่งนะครับ มีอะไรบ้าง ADV นะครับ โมเดล สาม เอ็ม นะครับ ในหูฟังไม่เกิน สองพัน บาทเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ โมเดล สาม เอ็ม นะครับ สอง นะครับผม ADV เอ้ย สอง นะครับ AAW นะครับ เอ สาม เอช Plus นะครับ ไม่เกิน หมื่น บาทนะครับผม ตัวนี้เลยครับผม สาม นะครับ Acoustune นะครับ เอช เอส หนึ่งหกเก้าเจ็ด ที ไอ นะครับ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ตัวนี้จำไปเลยครับ High End ในราคาไม่เกิน ห้าหมื่น โดนใจมากๆครับ อ่าสำหรับใครนะครับที่ชอบ คลิปนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าของทางเรานะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee นะครับ เว็บไซต์ของเรานะครับผม แฟนเพจของเรานะครับ ไลน์ แอดของเรานะครับผม แล้วก็ที่ใหม่ด้วยครับ JD cetral และ Knock Knock ครับผม ที่ใหม่ของเรานะครับผมสำหรับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สะดวกซื้อที่ Knock Knock นะครับ ไปสั่งซื้อได้เลยครับผม อ่า โอเค นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ